ของท่านลงไปแต่ตอนนี้นะคะ ท่านใช่ไม่ใช่นะคะหรือว่า ยังไม่แน่ใจยังไม่เข้าใจท่านสามารถสะท้อนมานะเราสามารถดำเนินการได้อย่างไรอาจจะทำไม่ได้ทุกข้อเพราะว่าในสิ่งที่กรมทางหลวงจะ การปรับปรุงด้านหนึ่งต้องไม่ลดผลประโยชน์อีกด้านหนึ่งแล้วเมื่อก่อสร้างถนนสายนี้แล้วก็จะเป็นทางสาธารณะที่ทุกคนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน จึงเห็นว่ามีความสำคัญท่านจะเสนอแนะต่อโครงการอย่างไรท่านเขียนไปเลยทั้งหมดเป็นความคิดเห็นโดยอิสระของท่านถนนที่สร้างโดยหน่วยงานรัฐ ทุกคนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันแต่ท่านเป็นในซองเอกสารนะคะมอบให้เลยแต่ที่นี้ขอกลับด้วยขอกลับในลักษณะที่มีข้อมูลในการแสดงความคิดเห็น
กระผมขอขอบพระคุณ ที่ท่านได้สละเวลา และให้เกียรติมาเป็นประธานการประชุมสรุปผลการคัดเลือก รูปแบบที่เหมาะสมโครงการสำรวจและให้สมบูรณ์เป็นไปตามแผนงานและสอดคล้องกับการพัฒนาของ กรมทางหลวง ดังนั้นกรมทางหลวง จึงมีแผนพัฒนาให้ ไปตามแผนงานโดยเฉพาะโครงการสำรวจออกแบบทางหลวงหมายเลข 4ทางหลวง 4 ช่องจราจรทางเลี่ยงเมืองร้องกวาง จังหวัดแพร่
การจังหวัดแพร่เข้ามาร่วม ประชุมสัมมนานะครับเรื่องของ โครงการสำรวจและออกแบบทางหลวง4ช่องจราจรนะ ทางเลี่ยงเมืองร้องกวางนะครับซึ่งเป็นการสัมมนาครั้งที่2แล้วที่ได้ วางแผนการนะครับพิจารณาที่จะ ก่อสร้างนะครับก่อสร้าง ทางหลวง4ช่องจราจรขึ้นในพื้นที่จังหวัดแพร่อีกครั้งหนึ่งครับอีกเส้นทางหนึ่งก็ครั้งนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอร้องกวางนะครับแล้วก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การสัมมนานะครับไม่ว่าจะเป็นการนำมาซึ่ง ความเจริญเนาะ เพราะว่าการก่อสร้างเส้นทางที่ไหนนำความเจริญไปสู่ที่นั่นนะใช่ไหมท่านกำนัน <laughs> นำความเจริญไปสู่ที่อำเภอร้องกวางเนี่ยนะครับเมื่อการจราจรเดินทางมาจากของอำเภอเมืองนะครับ มาถึงบริเวณเทศบาล ท่านกำนันนะใช้คำว่าจรดกับ ทุกท่านมีความสำคัญ นะครับมีความสำคัญทั้งหมดมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด ก็คือ พูดง่ายๆเรียกร้องให้ทุกท่านมองภาพรวมไม่ว่า
ผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมประชุมในครั้งนี้นะครับ ในส่วนของการประช ในครั้งนี้นะครับเป็นการประชุมครั้งที่ 3 ของโครงการนะครับ ซึ่งเป็นการประชุมสรุป รูปแบบของโครงการว่าในระยะเวลาที่เราดำเนินการมาเนี่ยมีความก้าวหน้าอย่างไรบ้างนะครับ อย่างครั้งที่แล้วนะครับ เรามีการประชุมในส่วนของตัว รูปแบบที่เหมาะสม โดยส่วนใหญ่แล้วโครงการของเราเนี่ยจะนำจาก โครงการเดิมที่มีการศึกษาไว้นะครับ มาออกแบบรายละเอียดนะครับ ซึ่งในวัตถุประสงค์ของในวันนี้นะครับ ก็จะนำเสนอในส่วนของความก้าวหน้าของโครงการนะครับ และ ได้นำเสนอสรุปในส่วนของตัวรูปแบบ โดยปกติแล้วเนี่ยครับในการนำเสนอเนี่ยจะประกอบไปด้วยหลายส่วน อย่างเช่นในส่วนของแนวเส้นทางของกวางเองมีปัญหาในเรื่องของคอขวดนะครับ ดังนั้นจึงมีการ เพิ่มแนวเส้นทางของตัวโครงการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการดึงเอารถบรรทุกขนาดใหญ่ ยังสามารถ สัญจรในแนวเส้นทางเดิมได้อยู่นะครับ
สำหรับความคิดเห็นของต่อโครงการนะครับ จากผู้ที่ให้ความคิดเห็นจากแบบสอบถามประมาณ 71 รายนะครับ เห็นว่ามีความเหมาะสมเนี่ยประมาณ 64% และว่าไม่เหมาะสมเนี่ยประมาณสัก 36% นะครับ ส่วนความคิดเห็นก็คือว่าถ้าเห็นว่าโครงการมีความเหมาะสมเนี่ยเพราะว่าเห็นว่าจะช่วยแก้ปัญหาการจราจรที่มีความหนาแน่นนะครับอำนวยความสะดวกประหยัดเวลาในการเดินทางลดอุบัติเหตุ และสามารถรองรับปริมาณจราจรที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สำหรับส่วนที่มองว่าไม่เหมาะสมนะครับ เนื่องจากจะกระทบกระเทือนต่อเศรษฐกิจในตัวเมืองร้องกวางได้นะครับ
วิศวกรโครงการคุณสมใจเจริญยศแล้วก็คุณหาผู้ช่วยค่ะ จากที่สองว่าคะแนนทางสิ่งแวดล้อมเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเอามาศึกษาร่วมด้วยนะคะในช่วงของการตอบคำถามนะคะ
ขออนุญาตครับผมนายมรกตกาบัวกำนันตำบลทุ่งศรี นะครับผมขออยากถาม แค่หนึ่งคำถามนะครับสรุปแล้วทางหลวงจะเลือกเส้นทาง ที่กำหนดเลยใช่ไหมครับ จะเลือกเส้นทางที่ผ่านไปทาง ไม่ยางตาลออกไปยางหม้อใช่ไหมครับ
ครับ ในโครงการของเรานะครับก็คือเดิมทีก็คือจะมีการศึกษาของโครงการไปแล้วนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเรา ได้เอาแนวเส้นทางเดิมก็คือจากที่ศึกษาไปแล้วมาออกแบบรายละเอียดครับผมก็คือจะเป็นในตัวรูปแนวเส้นทางก็คือเป็นเดิมเนี่ยจะเป็นรูปแบบ แนวเส้นทางที่ผ่าน ตัว เลี่ยงเมืองก็คือระยะทางประมาณ 14 กิโลเมตรนะครับตรงนี้นะครับ ตัว สถานีไฟฟ้านะครับหรือด่านช่างของตัวกรมทางหลวงนะครับแล้วก็ไปตัดกับตรงศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ทางหลวง 103นะครับแล้วก็ไปสิ้นสุดโครงการก็คืออยู่แถว ศูนย์หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ 17นะครับตัวนี้นะครับ
ออกแบบแล้วนะครับ เพราะว่าการเลือกทางเลือกเมื่อปีที่แล้วเราได้สรุปไปเมื่อปีที่แล้วนะครับอันนี้เป็นถนนที่ทางเลือกเส้นทางหนึ่งนะครับที่ได้เลือกแล้วนี่เป็นการออกแบบในการประชุมครั้งนี้เป็นการออกแบบ เพื่อจะนำไปก่อสร้างในอนาคตนะครับ ครับ
ได้ดำเนินการจัด ให้ราษฎรนะครับให้เลือกเส้นทาง 3-4 เส้นทางนะครับ แต่การคัดเลือกของกรมทางหลวงไม่โปร่งใสนะครับไม่ฟังเสียงประชาชนส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าตำบลหนองเข็มตำบลทุ่งศรีตำบลร้องกวางนะครับซึ่งจะต้องได้รับผลกระทบในการดำเนินการก่อสร้างเส้นทาง เลี่ยงเมืองสายนี้นะครับกับผมผลกระทบต่อวิถีชีวิตนะครับ ของพ่อค้าประชาชนนะครับที่ได้กู้เงินจากสถาบันการเงินมาเพื่อดำเนินการลงทุน ทำให้ จะต้องเกิดความเดือดร้อนในอนาคตอย่างแน่นอนครับขอบคุณครับขอให้ทางกรมทางหลวงได้ทบทวนในการพิจารณาเส้นทางอีกครั้ง นะครับ
เราไม่ได้ทิ้ง เพราะว่าเส้นทางเดิมเนี่ยยังมีศูนย์ราชการนะครับ แล้วก็ ร้านค้าชุมชนอยู่ ผมในตัวแทนในฐานะ ตัวแทนผู้แทนกรมทางหลวงแล้วก็เป็นแขวงทางหลวงในพื้นที่นะครับ ยังยืนยันว่า ถนนเส้นนี้ ก็ยังมีการดูแลและการปรับปรุงและพัฒนาตลอดส่วนเส้นทางใหม่นี้เป็นเส้นทางเลือกเพื่อเป็นเหมือน ถนนที่มันเกิดถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาในบริเวณตลาดเนี่ยเรายังมีทางเลือกที่จะให้ ผู้ใช้สัญจรได้เดินทางเลี่ยงออกไปนะครับ อันนี้มันแล้วเส้นนี้มันเป็นเส้นทางค่อนข้างอ้อม ส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยใช้ครับ เราจะใช้เฉพาะรถที่เป็นรถบรรทุกนะครับ เพื่อจะ ลดปริมาณรถบรรทุกเข้ามาในเมืองนั่นเอง เหมือนเส้น ยกตัวอย่าง จังหวัดแพร่เรานะครับ ก็ สมัยก่อนสายทางหลวงหมายเลข 101 ทางยศเพชรโยธกิจเนี่ยก็วิ่งเข้าไปในเมืองแล้วก็เกิดปัญหา เราก็ทำเลี่ยงเมืองแล้วก็ ลดปริมาณรถบรรทุกก็ออกไปนอกเมือง รถที่เข้าเมืองก็ยังใช้อยู่ ปัจจุบันก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าในเมืองก็มีศูนย์ราชการ ก็ต้องการใช้ชีวิตก็ยังเป็นปกตินะครับ ตัวนี้การพัฒนาตัวนี้ก็คาดว่าจะใช้เวลาอีกพอสมควร แต่ว่าอันนี้เป็นการศึกษาแล้วก็เพื่อนำไป ทำโครงข่ายทางหลวงในอ คตที่จะเป็นทางหลวงอาเซียนนะครับ ที่จะมีการขนส่งในอนาคตที่จะ ใช้ระบบเป็นระบบขนส่งมากกว่าเป็นระบบ อย่างอื่นนะครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ ทีแรกว่า มีปัญหาหลายข้ออยู่แต่หลังจากที่ท่านวิศวกรได้ บรรยายอะไรต่างๆไปก็เข้าใจแล้วก็ ถือว่าไม่กังวลนะเพราะว่าถือเป็นเส้นทางที่ก็ทันสมัยดีนะฮะ
และก็ป่าไม้นะครับ อย่างที่เรียนทราบนะครับ ในส่วนของกระบวนการของเรา เราจะมีในส่วนของ พิจารณาในส่วนของผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งตรงนี้ในส่วนของ พื้นที่ป่าไม้ต่างๆ หรือต้นไม้ต่างๆเนี่ยเราจะพยายามที่จะ คงไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยการ
พูดเลยปิ ก็คือทางหลวงนะครับบ่โปร่งใสเนาะบ่ฟังเสียงประชาชนส่วนใหญ่เนาะคัดเลือกเส้นทางที่เพิ่นเลือกไว้แล้วนะครับโดยแนวทางปฏิบัติเนี่ยทุกเที่ยนี่เลือก4เส้นทาง นะครับทางราษฎรที่เดือดร้อน ก็ได้ยื่นหนังสืออย่างไปตามลำดับขั้นตอนแล้วนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ทางหลวงเพิ่นก็บ่ฟังเนาะก็คงจะกระทบ กับวิถีชีวิต ตำบลร่องเข็มตำบลทุ่งศรีตำบลร่องกวางบาง นะครับที่ต้องทำมาค้าขายจะต้องไป กู้ยืมเงินจากสถาบันคงจะกระทบมากนะครับ
ทางหลวงได้เลือกเส้นทางที่ว่าที่หนึ่งไหมครับ โดยที่บ่เลือกเส้นทางที่มติที่ประชุมเขาเคยอ้วนไว้ใช่ไหมครับ
ครับ วันนี้ผมได้สอบถามการคัดเลือกเส้นทางเนาะทางหลวงเพิ่นเลือกเส้นทางที่หนึ่งซึ่งบ่ค่อยเป็นตามที่ มติที่เขาอู้กันไว้เนาะ ก็ทำให้ การคัดเลือกเส้นทางเนี่ยของกรมทางหลวงในบ่โปร่งใส บ่เป็นธรรมนะครับบ่ฟังเสียงประชาชนส่วนใหญ่ เนาะคัดเลือกทำให้ ราษฎรนะครับตำบล ร่องเข็มตำบลทุ่งศรีและตำบลร่องกวางคงจะได้รับความเดือดร้อน นะครับในการ คัดเลือกเส้นทางนี้เพราะว่าประชาชนนะครับที่เดินทางมาจากพะเยาเชียงรายก็ต้องตัดผ่านเส้นนั้นนะครับลุงนานออกไปก็จะอ้อมทางเส้นนั้น เส้นที่พันเพิ่นได้เลือกไว้แล้วก็คงจะมีผลกระทบกับพ่อแม่พี่น้องอำเภอร่องกวางคงจะเป็นเมืองที่ต้อง เงียบเหงานะครับการค้าขายก็คงซบเซานะครับกระทบต่อวิถีชีวิตชาวบ้าน นะครับผมก็ ขอฝากให้ทาง รัฐบาลเนี่ย นะครับช่วยพิจารณาหรือว่าให้ทางกรมทางหลวงนะครับ
ได้ทบทวนก็ครับ
ได้ ทบทวนนะครับ ในการที่ว่าจะสร้างทางเลี่ยงเมืองอำเภอร่องกวางนะครับแต่ผมบ่ได้คัดค้านนะครับที่ว่าจะสร้างทางเลี่ยงเมือง อำเภอร่องกวางแต่ว่าเนี่ยจะได้ให้ พ่อแม่พี่น้อง ตำบล ร่องกวางเนี่ยมีผลกระทบน้อยที่สุดนะครับ